หลายคนอยากทราบแต่ไม่มีใครบอกฮะการหาเงินกู้จากสถาบันการเงินเขาทำกันอย่างไรแล้วก็หากันได้แบบไหนสิ่งที่วงการธนาคารสถาบันการเงินยอมรับมากที่สุดก็คือว่า
นี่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 พบกับ KongStory ครับผมยุทธครับ
<laughs> ผมก้องครับ
สายไหมค่ะ
นี่ครับวันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องเร้นลับในการทำธุรกิจฮะหลายคนอยากทราบแต่ไม่มีใครบอกฮะการหาเงินกู้จากสถาบันการเงินการหาเงินลงทุนจากนักลงทุนหรือหาเงินมาทำธุรกิจเขาทำกันอย่างไรแล้วก็หากันได้แบบไหนที่สำคัญที่สุดคือกู้เงินธนาคารยังไงให้ผ่านครับ
ครับ เรื่องนี้คนชอบมากเลยพี่ผมเห็นในคอมเมนต์อะ
ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากสำหรับคำติชมแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ฮะเพราะก็อยากให้หลายๆอย่างเป็นประโยชน์เนาะวันนี้ฮะเราคลานกันมาแล้วนะฮะนักธุรกิจทุกท่านเราจะเริ่มเดินกันแล้วนะฮะเดินในหมวดที่ว่านี้หมายถึงนักธุรกิจที่ทำมาแล้วประมาณปีหนึ่ง2 ปี 3 ปีคือเห็นรูปเห็นร่างแล้วเดินบัญชีแล้วคือรู้แล้วว่ามีแผนธุรกิจจะเอาเงินไปทำอะไรจะเอาเงินเท่าไหร่และมีแผนการชำระเงินอย่างไรเดินไปคุยธนาคารธนาคารปฏิเสธทันทีกลับมาก็ปวดใจไงทำมาแล้ว3 ปียื่นมาแล้วทำไมไม่ให้ทำธุรกิจมาแล้วมีแผนแล้วด้วยมีรายได้แล้วด้วยทำไมไม่ให้ บางคนลืมไปฮะลืมที่บางทีตั้งใจลืมและอาจจะเจ็บปวดกับคำตอบจากผลการกระทำนี้คือไม่ส่งภาษีครับถ้าคุณไม่ส่งภาษีเท่ากับว่าคุณไม่มีเครดิตนั่นหมายความว่ากลับไปที่จุดเดิมนะฮะธนาคารอยากปล่อยกู้สถาบันอยากปล่อยกู้อยู่แล้วเราอยากได้เงินกู้แต่ว่ามันไม่ตรงกันนะเพราะว่าตัวคุณเองไม่มีวุฒิภาวะในการชำระเงินถ้าคุณบอกว่าคุณมีรายได้10 ล้านบาทต่อเดือนผมบอกพี่ยุทธผมมีรายได้10 ล้านบาทต่อเดือนฮะพี่ก็ถามผมว่าอะไรเป็นสิ่งพิสูจน์ว่าพี่มีรายได้10 ล้านบาทต่อเดือนหลายคนก็บอกว่ามีบัญชีธนาคารไงนี่มีลูกค้ามีใบออเดอร์มีใบสต็อกไม่พอสิ่งที่วงการธนาคารสถาบันการเงินยอมรับมากที่สุดก็คือว่าคุณส่งภาษีเท่าไหร่และในอนาคตนะฮะสถาบันการเงินธนาคารจะไม่ดูบัญชี2อีกแล้วเขาจะดูบัญชีเดียวเขาถึงเรียกว่า single account ก็คือว่าดูจากบัญชีเดียวธนาคารจะปล่อยจากบัญชีที่ส่งภาษีเท่านั้นเพราะฉะนั้นฮะไม่มีใครรวยนะฮะจากการหนีภาษีมีแต่รวยนะฮะจากการทำ valuation หรือมูลค่าทางธุรกิจมูลค่าธุรกิจจะเกิดได้ต่อเมื่อคุณส่งภาษีเท่าไหร่เพื่อนๆฮะที่ตอนนี้ทำธุรกิจเกิน3 ปีแล้วเริ่มเดินได้แล้วอยากจะกู้เงินจากสถาบันการเงินเขาก็จะเอารายได้ของเรามาแล้วก็คำนวณว่ารายได้เท่านี้จะมีกำไรสุทธิเท่าไหร่ธนาคารเขาจะมีรายได้มาใส่คอมพิวเตอร์ก็เป็นสกอร์ธุรกิจประเภทนี้ได้กำไร 15-20% แล้วก็ดูความสามารถในการชำระหนี้ว่าตอนนี้มีผ่อนอะไรอยู่แล้วบ้างก็จะหักมาก็จะเหลือ debt ที่ว่าเนี่ยความสามารถในการชำระเงินของคุณเป็นอย่างไรเขาดูตรงนี้ฮะและสำคัญที่สุดคือก็ต้องยอมรับความจริงว่าถ้าเครดิตเราไม่ดีเขาจะให้ดอกเบี้ยเราสูงถ้าเครดิตเราดีดอกเบี้ยก็ต่ำถ้าเครดิตเราไม่ดีของที่เราไปค้ำประกันมันก็สามารถที่จะมีราคาลดลงแต่ถ้าเครดิตเราดีไอ้บ้านที่เราไปค้ำที่ดินที่เราไปค้ำมันก็จะมีมูลค่าสูงขึ้น อันนี้คือกฎตรงนี้มีความเชื่อว่าทุกคนทำธุรกิจก็อยากได้กำไร เราเองก็อยากได้เงินทุน คนที่ให้เราสถาบันการเงินก็อยากได้กำไร เพราะนั้นคือจะทำให้ได้กำไรเขาต้องปล่อยกับคนที่เขาเชื่อมั่นว่าจะสามารถผ่อนได้ เราจะเริ่มเดินสามารถกู้ได้ 1. กู้ clean credit ไม่มีหลักทรัพย์ดอกเบี้ยก็จะแพง อันที่ 2 ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ก็ดูมูลค่าของตัวหลักทรัพย์ แล้วก็ดูดอกเบี้ยที่ได้จะได้ยังไงจำนวนปีที่ผ่อนสำคัญที่สุดคืออย่าติดเครดิตบูโร ถ้าติดเครดิตบูโรก็มีช่องทางคือไป non-bank ซะ non-bank ก็คือสถาบันการเงินที่เป็นสถาบันการเงินลูกแล้วกัน ดอกเบี้ยสูงหน่อย แต่ก็สามารถที่ได้เงินเหมือนกัน ข้อมูลสำคัญที่สุดเลย ก็คือว่าไอ้ข้อมูลธุรกิจนี่แหละคือกำไรจริงเปล่ากำไรแน่ไหมมันมากกว่าเขาเรียกว่าภาระต้นทุนทางเงินกู้ที่มันเยอะกว่าหรือเปล่า ถ้าลองได้ก็ลองลุยดูนะฮะไม่ได้สนับสนุนให้กู้เงินนะฮะแต่ถ้าคิดว่าเงินทุนสนับสนุนจากธนาคารจากสถาบันการเงินจำเป็นเพื่อทำให้ธุรกิจของเราเติบโตไปข้างหน้าก็อันนี้เป็นข้อมูลแล้วกันนะเขาบอกไว้ว่าการทำธุรกิจเงินทุนมันเหมือนเส้นเลือดเส้นเลือดใหญ่ด้วยนะในการทำธุรกิจถ้าอยากเติบโตเนี่ยมันก็ต้องมี cash flow นะคือเงินทุนหมุนเวียนกำไรต่อปีเนี่ย 15% 10% เนี่ยมีล้านหนึ่งกำไร150,000มี10ล้านกำไร1.5 ล้านมี100ล้านกำไร15ล้านอันนี้คือค่ากำไรสุทธิ 15% นะ 15% ถ้าเราอยากมีธุรกิจเติบโตขึ้นเท่าหนึ่งจาก10ล้านเป็น20ล้านจาก100ล้านเป็น200ล้านเนี่ยเงินทุนมันต้องเพิ่มขึ้นคูณ2หรือคูณ3แต่กำไรสะสมที่เรามีมันไม่พอเราอาจจะต้องใช้เงินทุนสนับสนุนจากสถาบันการเงินหรือนักลงทุนนี่คือสาเหตุที่บอกว่าเงินทุนคือเส้นเลือดใหญ่ของการทำธุรกิจเนี่ยแหละฮะ แต่สำคัญของสำคัญที่สุดนะฮะเราคลานแล้วเราเดินแล้วอยากวิ่งกันไหมฮะ
เราจะไปวิ่งกับพี่ตูน
ใช่แล้ว 2,800 กิโล
<laughs> ไม่ใช่
เหนือจดใต้ <laughs> ฮะ Cross Everest เราพูดกัน
ครับ
3 เรื่องคือ Sustain Growth Exit คือทำธุรกิจเนี่ยทุกคนทำธุรกิจได้นะแต่ไม่ทุกคนเนี่ยที่สามารถทำธุรกิจแล้วเติบโตและก้าวกระโดดได้ จุดแรกที่ต้องผ่านให้ได้คือจุดที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายพอกับรายได้ คือทุกๆเดือนมีค่าใช้จ่ายที่ break even มีกำไรจะเยอะจะน้อยเลยกันแล้วแต่คือมันต้องหาจุดนี้ให้เจอคือจุด sustain คือจุดสมดุลที่ว่ามีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย แต่ว่าต้องหาจุดที่ 2 ให้ได้คือจุดที่จะ growth growth ก็หมายความว่าหาโมเดลทางธุรกิจหรือหาสินค้าที่มันทำให้เราก้าวกระโดด อันนี้เรียกว่าหาจุด growth ไม่ใช่ทุกบริษัทที่หาจุด growth ได้เจอนะบางทีหา growth ได้เจอเนี่ยมันต้องอาศัยเงินมาอัดฉีดไงคือมันจะวิ่งถ้าใส่เงินเข้าไปแล้ววิ่งเลย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอันเนี้ยเงินทุนสนับสนุนจากวิ่งเนี่ยจะมาจากนักลงทุน จะมาจากสถาบันการเงิน จะมาจาก investment banking จะมาจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ เขาจะหาธุรกิจดาวรุ่งที่มีโอกาสเติบโต แล้วเขาอยากจะมาลงทุนเขาเรียกว่า M&A Merge and Acquisition มันกลับมาคำว่านี่ฮะมูลค่าทางธุรกิจ ผมมีโอกาสได้ผ่านกระบวนการ M&A มาแล้ว มีบริษัทมาขอร่วมทุนแล้ว อันที่ 2 คือช่วงนี้หลายคนเขาบอกว่าก้องอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยรายการของเราเจอนักธุรกิจมาแล้วเยอะแยะมากมายทำสัมมนาเจอคนเก่งๆเยอะแยะมากมายเนี่ยนักลงทุนก็มาคุยบอกว่าช่วยหาธุรกิจดีๆหน่อยได้ไหมเขาอยากจะเข้ามาลงทุนมาใส่เงินทุนเข้าไปใส่ความรู้เข้าไปต่อยอดเข้าไปแล้วจะดันธุรกิจนั้นเข้าสู่ IPO หรือตลาดหลักทรัพย์แต่ก่อนเรื่องนี้ผมก็ไม่คิดว่าจริงนะแต่ตอนนี้คือรู้จริงๆเลยว่าเงินทุนที่พร้อมสนับสนุนมีมากกว่าธุรกิจดีๆที่เขาอยากลงทุนเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเพื่อนๆธุรกิจที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นธุรกิจที่ดีๆเนี่ยเราจะพาไปเจอกับนักลงทุนได้เพราะธุรกิจอาหารเนี่ยยอดขายประมาณ100 ล้านกำไรประมาณสัก10 กว่าล้านเนี่ยก็มีคนมาขอซื้อมูลค่าธุรกิจก็ประมาณสัก200 กว่าได้ บางธุรกิจที่น่าสนใจธุรกิจดิจิตอลนะมูลค่าธุรกิจหลายร้อยล้านเลยสำคัญที่สุดเลยนะฮะคือต้องรู้อันหนึ่งคือมูลค่าธุรกิจเกิดขึ้นได้จากว่าคุณส่งภาษีเท่าไหร่ เพราะเป็นสิ่งที่วัดอย่างเดียวเลยว่าตัวคุณเองมีความสามารถเท่าไหร่ถ้าใครที่เล่นหุ้นหรือลงทุนอยู่แล้วรู้ตัวนี้อยู่แล้วว่ากำไรสุทธินะฮะคูณด้วยโอกาสในอนาคตนะฮะถ้าบริษัทที่อยู่ในตลาดเนี่ย PE ก็อยู่ที่ประมาณ20เท่า30เท่า40เท่าถ้าบริษัทที่ซื้อขายนอกตลาดที่เขาเรียกว่าเอามาสนับสนุนแล้วก็บ่มเพาะก่อนเข้าตลาดก็ถือเป็นโอกาสของนักลงทุน เช่นธุรกิจที่อยู่นอกตลาดนะครับยอดขาย100ล้านกำไร10ล้าน PE ที่เขาซื้อนอกตลาดประมาณ 8-15 อยู่ที่การตกลงแล้วกันนะฮะแต่ถ้าบริษัทนี้เข้าตลาดหลักทรัพย์มีนักลงทุนเข้ามา PE ก็จะสูงขึ้นคือซื้อขายในตลาดเนี่ยหลายบริษัทนะธุรกิจอาหาร PE 90 เท่า PE 80 เท่าหรือเอาแบบว่า conservative มากๆ PE อยู่ที่ 20 เท่าอยู่ที่ 30 เท่าอยู่ที่ 40 เท่าความคาดหวังนักลงทุนนะเขาเข้ามาทำอะไร บริษัทนะฮะที่มียอดขาย100ล้านนะฮะกำไรประมาณนะฮะ15ล้านนะฮะนี่คือธุรกิจที่น่าสนใจนะฮะเขามาซื้อขายนอกตลาดนะฮะ PE 10 เท่าเท่ากับบริษัทนี้มีมูลค่าธุรกิจ150ล้านบริษัทนี้เขาจะเข้ามาทำให้ยอดขายเติบโตเพราะเวลาที่เรามีนักลงทุนมาเนี่ยสิ่งที่เราเสียไปเนี่ยเสียความเป็นเจ้าของแต่สิ่งที่เราได้มาคือเงินทุนและความรู้และ network ถ้าเรามี3ตัวนี้นะฮะเข้ามาใส่ธุรกิจของเราทำให้ของเราวิ่งขึ้นไปพร้อมจะทะยานนะฮะจากบริษัทที่มียอดขาย100ล้านเนี่ยบางบริษัทมีนักลงทุนเข้ามาแล้วเนี่ยใส่ความรู้เข้ามาใส่เงินทุนเข้ามาใส่ network เข้ามายอดขายกลายเป็นยอดขาย300ล้านบาทนะกำไรนะฮะ50ล้านบาทที่เห็นกระตาที่เขาทำได้นะฮะเข้าตลาดนะฮะ PE มันจะไม่ใช่แค่10เอาแบบ conservative นะ50ล้านคูณ25เท่า 1,250 ล้านธุรกิจของคุณจะกลายเป็นธุรกิจมูลค่า 1,250 ล้านจากที่คุณเคยถือ 100% ในธุรกิจ100ล้านตอนนี้คุณกลับมาถือประมาณสัก 60% ในธุรกิจ 1,250 ล้านอันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนเขามองอะไรเราเป็นผู้ที่ก่อตั้งธุรกิจเรากำลังจะได้อะไรเรากำลังจะเสียอะไรและโอกาสที่เติบโตเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าความรู้ความเข้าใจในเรื่องของตลาดทุนทำให้รู้ว่าโอกาสนี้มันมีอยู่จริงและเขาทำมันจริงๆสิ่งที่อยากจะบอกคือว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวเราอยู่ในช่วงคลานอยู่ในช่วงเดินกำลังจะวิ่งเนี่ยผมแค่จะมาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมีขึ้นอยู่จริงและมันเป็นโอกาสของพวกคุณทุกคนและหวังไว้ว่าเราจะผ่านช่วงเดินเรามาวิ่งแล้วเราก็จะบินด้วยกันอยากรู้ว่าบินเป็นยังไงเนี่ยฝากกดติดตามนะฮะฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์ฝากขอทุกอย่างเลยฝากขอกำลังใจนะฮะขอบคุณมากครับ